ค่ะวันนี้นะคะเรามีประเด็นอะไรที่จะให้ผู้ชมนะคะติดตามชมรายการเราบ้างคะ
ครับประเด็นวันนี้เนี่ยนะครับท่านทราบไหมครับว่า COVID-19 เนี่ยเป็นการระบาดรอบที่ ห้า แล้วในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วระบบสาธารณสุขไทยมีคนเขากล่าวขวัญว่าเป็นระบบที่ดีที่สุดในโลกถึงเอา COVID-19 อยู่จริงไหมครับ
รายการของเรานะคะก็ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์นายแพทย์สำลีเปลี่ยนบางช้างนะคะท่านเป็นอดีตผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ในปี สองห้าสี่เจ็ด ถึง สองห้าห้าเจ็ด นะคะโดยเนี่ยท่านเนี่ยได้มีประสบการณ์นะคะในการจัดการกับโรคติดต่อมามากมายเลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ท่านอยู่กับเราแล้วนะคะเดี๋ยวมาพูดคุยรับฟังนะคะความคิดเห็นของท่านเพื่อที่จะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์สำลี
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
พอดีตอนนี้นะคะเราอยู่ในช่วงของการระบาดของโรค COVID-19 ใช่ไหมคะและทีนี้หนูอยากจะทราบว่าถ้าจากประสบการณ์ทำงานของอาจารย์แล้วอะค่ะตัวโรคโควิดมันร้ายแรงรุนแรงอะไรแค่ไหนกับถ้าเทียบกับโรคระบาดที่ผ่านมาค่ะ
ผมอาจจะเริ่ม อย่างนี้นะฮะ ว่าในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีการระบาด ของโรคที่ร้ายแรง ทั่วโลกหรือในที่ต่างๆของโลกเนี่ย ทั้งหมดห้าครั้งด้วยกันเอาห้าครั้งนะฮะความจริงก่อนนั้นก็คงจะมีแต่ผมเอา ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครั้งแรก ในปีพศสองพัน สอง สองพันสาม เกิดโรคซา ซา เนี่ย Severe Acute Respiratory Syndrome เริ่มต้น ในประเทศจีน นะ หลังจากนั้นครั้งที่สอง ในปีพศสองพันเก้า เกิดการระบาดทั่วโลก ของ สมัยนั้นเราแม้กระทั่งใช้คำว่า Pig Flu หรือว่า เอช วัน เอ็น วัน นะ เป็นการระบาดทั่วโลก และเป็นครั้งที่สองใน ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครั้งที่สาม ก็เป็นการระบาด ของ MERS Middle East Respiratory Syndrome นะ อันนี้เป็นการระบาด เฉพาะเจาะจงในพื้นที่ไม่ทั่วโลกนะฮะ ครั้งที่สี่พ.ศ. สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบหก คือการระบาดของอีโบลา ในเวสต์แอฟริกา โดยเฉพาะในซูดาน และก็คองโก อันนี้ก็ไม่ใช่ การระบาดทั่วโลกหรือว่าที่เราเรียกว่า pandemic ครั้งนี้ สองพันสิบเก้า คือการระบาดของ COVID-19 นะ เป็นการระบาดทั่วโลก มีข้อที่น่าสังเกตนะฮะของการระบาดที่สำคัญของโรคในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ห้า ครั้ง เท่าที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน COVID-19 เชื้อโรค เป็นไวรัส ผมอยากจะ underline คำว่าไวรัส ซึ่งมีบทบาทสำคัญมาก ในการที่จะทำให้เกิด New Emerging และ Re-emerging Diseases หรือเดี๋ยวนี้เราใช้คำว่า Emerging Infectious Diseases นะ มีทั้งหมด ห้า ครั้ง ครั้งนี้ดูว่า ครั้งนี้ผมหมายถึงว่า COVID-19 ดูว่า จะมีความรุนแรง มากกว่าครั้งก่อนๆ มีปัญหาขั้นพื้นฐานนะสองสามอย่างที่ผมคิดว่า ทำให้การระบาดของโรคนี้รุนแรงขึ้น มากกว่าครั้งก่อนๆ อันที่หนึ่ง แม้กระทั่ง ถึงปัจจุบัน ยังไม่มีใครที่จะสรุป ว่า จุดเริ่มต้นของโรคนี้มันเกิดมาจาก การเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมของไวรัสโดยธรรมชาติ หรือว่าโดย man-made นะโดย man-made ผมคิดประเด็นนี้เป็นประเด็นสำคัญ เรายังไม่เคลียร์ในแง่ของ etiology และแน่นอนนะฮะรวมทั้ง pathogenesis เพราะฉะนั้น มันจึงเป็นประเด็น ที่เป็นปัญหา ที่จะนำไปสู่ การผลิตยาเพื่อรักษาโรค หรือผลิตวัคซีน ที่จะป้องกันโรคนี้ นะ ผมเอาแค่นี้ก่อนตอนนี้
แล้วคิดว่าการระบาดครั้งนี้ที่อาจารย์บอกว่ามันเป็นคำว่าไประบาดไปทั่วโลกเนี่ยเขาใช้คำว่า pandemic ใช่ไหมครับอาจารย์
Pandemic
มันมีเอ่อเอ่อเขาเรียก criteria ยังไงหรือมีการดูยังไงครับว่าอันนี้เป็นระบาดเฉพาะที่หรือมันเป็น ระบาดกว้างขวาง ไประดับ pandemic นะ
ความจริงแล้วนะผม เท้าความไปนิดหน่อยที่ว่า measures หรือกลไกสำคัญ ที่ใช้โดยองค์การอนามัยโลก ในการควบคุมการระบาด หรือการแพร่กระจายของโรคติดต่อชนิดชนิดเนี่ย เรามีเราเรียกว่า International Health Regulation ไอ เอช อาร์ นะ ปัจจุบันนี้คือ ไอ เอช อาร์ สองพันห้า ซึ่งมันจะมี frame framework ที่จะบอกว่า เราจะทำการป้องกันควบคุม โรคนี้อย่างไร นะ ในแง่ ระบาดวิทยา ในแง่ของ โลจิสติก management อะไรต่างๆนะฮะ และก็ ผมอยากจะ เรียนว่า ขณะนี้เราใช้ การกักกัน การกักขัง การสกรีนเคส เป็นเครื่องมือสำคัญนะฮะในการควบคุม การแพร่กระจายของโรคในขณะนี้
ครับแล้วในโรคอื่นๆในห้าครั้งที่ผ่านมาครับ อาจารย์เปรียบเทียบดูครั้งนี้ดูจะเป็นครั้งที่มีการระบาดกว้างขวางมากที่สุดแม้จะเป็น pandemic คล้ายๆกันนะครับ ซาร์ หรือว่า เมอร์ส หรือว่าจะเป็นอีโบลาหรือ เอ่อ เอช วัน เอ็น วัน อาจารย์คิดว่าอะไรมันทำให้มันมีความแตกต่างกันครับ
ผมยังไม่ได้ตอบคำถามเมื่อกี้นี่ว่า
ใช่ครับ
อะไรที่จะบอกว่าเป็น pandemic
ครับ
คือในองค์การอนามัยโลกเนี่ยนะเราแบ่งออกเป็นภูมิภาค
ครับ
ทั้งหมดหกภูมิภาคด้วยกัน และเราก็บริหารงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการควบคุมการระบาดของโรคการแพร่กระจายของโรค หรือ การบริหารงานการจัดการในเรื่องอื่นๆเราก็ทำงาน ตามภูมิภาค ถ้าหากว่ามันเกิดระบาดในภูมิภาคใดหนึ่ง ยังไม่ถือว่ามันเป็น pandemic
ครับ
แต่ว่าถ้ามันออกไป รามไปสองสามสี่ภูมิภาค
ครับ
มันก็เป็น pandemic เพราะฉะนั้น อย่างเช่น เมอร์ส เกิดที่ Middle East
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้กระจายไปที่ไหน
ครับ
รุนแรงมันก็ยังไม่ใช่ pandemic
ครับ
แต่ว่า COVID-19 มันกระจายไป ทั่วโลกแล้วขณะนี้
ครับ
นะเป็น pandemic แน่นอนรวมทั้งซาร์
ทั้งสาม
นะ อีโบลาก็ไม่ใช่นะยังไม่ pandemic อีโบลา
อยู่ในแอฟริกาอย่างเดียว
แอฟริกาอย่างเดียวครับ
คุณธนพรมีอะไรไหมครับ
ด้วยปัจจัยอะไรอะคะที่มันถึงบางอันมันถึงอยู่ได้แค่ในตัว ในภูมิภาคนั้นๆหรือว่า ทำไมบางอันถึง อย่างซาในอดีตเนี้ยค่ะอาจารย์ระบาดทีเดียวนี่คือไปไปทั่วโลกคล้ายๆกับตัวโควิดของเราใช่ไหมคะที่ที่เรากำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้แต่ทำไมตัวอย่างอีโบลาหรือว่าเมอร์สอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าถ้าตามหนูคิดก็คืออย่างเมอร์สอย่างเงี้ยค่ะทำไมเมอร์สก็เป็นโรคทางเดินหายใจเหมือนกันแต่ว่าทำไมมันถึงอยู่ได้แค่ตัวในตัว ในแค่ Middle East หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมยกตัวอย่างว่า คือเราเอาเมอร์ส เราเชื่อว่าเมอร์สเนี่ย เชื้อไวรัส reservoir อยู่ใน
อูฐ
อูฐ นะอยู่ในอูฐ
ครับ
และต่อมาที่คน แต่ว่าเชื้อโรคมันจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้มากน้อยแค่ไหน มีองค์ประกอบหลายอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง temperature ความชื้น นะ ของอากาศ แล้วก็เชื้อโรค มันกระจายอย่างไร เมอร์สนั้นเนี่ย รู้สึกว่าค่อนข้างจะ เข้าใจกันแน่นอนว่า เกิดจาก contact หรือ droplet now แต่นี้มามาถึง COVID-19 นะ COVID-19 เนี่ย แน่นอนนะฮะมันเกิดมาจาก contact กับ สารคัดหลั่งจากคนไข้ มันกระจาย โดย droplet ก็ถามว่า มีคน คิดว่ามันกระจายโดย airborne ได้ไหม
อืม
ถกเถียง นะ ก็ไม่มีใครที่จะ สรุปว่า มัน airborne หรือไม่ airborne
อืมอืม
แต่มีข้อเท็จจริงอยู่ว่า เชื้อ COVID-19 เนี่ย สามารถที่จะ suspend อยู่ในอากาศเป็นเวลานาน
อืม
เมื่อ suspend ในอากาศเป็นเวลานานมันก็เลยอยู่ที่ว่า เราจะป้องกันตัวเราเองยังไง นะฮะ ป้องกันให้ไม่ให้มันออกไปจาก คนไข้ได้อย่างไร นะ ประเด็นนี้เนี่ยผมว่าเป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะยาก ยากแม้กระทั่งการป้องกันตัวเอง
ครับ
เมื่อเริ่ม COVID-19 ในยุโรปในอเมริกา
ไม่สวม
no mask นะ เพราะเขาเชื่อว่ามาส มันสำหรับคนป่วย ไม่ใช่สำหรับคนดีๆมาเดินกลางถนน เพราะฉะนั้นคนไทยที่ไปยุโรปไปใส่มาสถึงถูกบูลลี่อยู่เรื่อยๆนะ ฝรั่งมาเมืองไทย เดินไปบนถนนเห็นคนใส่หน้ากากมาก บอกเอ๊ะทำไมคนไทยคนป่วยมันแยะจัง นะ ทำไมคนไทยป่วยแยะนะมันเดินก็อยู่เต็มถนน เพราะ ว่าเขาเชื่อว่าถ้าคนไม่ป่วยเนี่ยไม่ต้องใส่ คนป่วยใส่ ตอนนี้พอมาถึงประเด็นที่ว่า มัน suspend อยู่ในอากาศได้นาน มันอาจจะถ่ายไปให้คนที่ ไม่ป่วยเมื่อไหร่ก็ได้ อันนี้หนึ่งนะฮะ และอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า ไอ้เชื้อตัวนี้เนี่ย มันอาจที่จะ กระจายจาก คนที่มีเชื้อแล้ว
ครับ
แต่ไม่มีอาการ
อืม
นะจำนวนไม่น้อย คนที่ติดเชื้อแล้วแต่ไม่มีอาการ แต่ว่าเขามีความสามารถที่จะแพร่กระจายเชื้อไปได้ เพราะฉะนั้นพอมาถึงจุดนี้ตอนนี้ ทุกคนต้องใส่มาสหมด
อืม
นะใส่มาส ในยุโรปก็ต้องใส่มาส นะ ต้องใส่มาสหมด มีก็แนะนำว่า ตอนนี้เราถูกล็อกตัวอยู่ในบ้าน อยู่ในบ้านก็ต้องใส่มาส
ครับ
social distance หนึ่งเมตรหรือ หนึ่งจุดห้า เมตรอะไรเนี่ย
ห้าเมตรประมาณนั้นนะครับ
นะ เพราะฉะนั้น ไอ้นี่เลยกลายเป็น practice อยู่ในขณะนี้เกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
COVID-19 เราไม่รู้หรอกว่าไอ้ measure พวกนี้เนี่ย มันมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน มันไม่มีใคร study นะ มีแต่คนออกไอเดียนะมาเยอะแยะเกี่ยวกับเรื่อง ใส่แมส เกี่ยวกับเรื่อง social distance ความจริงคำว่า social distance เนี่ย ผมใช้คำว่า physical distance มันไม่ใช่ social distance แล้วก็มีคน จำนวนไม่น้อย เห็นด้วยว่าให้เปลี่ยนเป็น physical distance
Physical นี่แปลว่าร่างกาย
ใช่วัดได้
ห่างกัน โซเชียลนี่แปลว่าสังคมนะ
ใช่
Physical
เราไม่ เราจะไป distance ตัวเราเอง socially นี่ผมคิดว่ามันก็ไม่ถูกอีกอะ
ครับ
human relationship communication อะไรต่างๆสารพัดอย่าง ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับการกระจายของเชื้อโรค เพราะฉะนั้นนี่คือสถานการณ์ในปัจจุบัน เรามีอะไรที่ไม่รู้ อยู่อีกแยะเกี่ยวกับ COVID-19 และวิธีการป้องกันตัวเราเองป้องกันคนอื่นไม่ให้ติดเชื้อ มันก็ยัง ไม่เคลียร์ ว่า มันมีประสิทธิภาพ แค่ไหนมากน้อยแค่ไหนนะนี่คือปัญหานะฮะ แล้วก็เป็นปัญหาที่นักคิดทั้งหลายคนที่จะมาคิด ทำวิจัย ให้มันเห็นชัดเจน ทั้งในเรื่องใส่หน้ากากทั้งในเรื่องของ ทำ social distance ในแง่มุมต่างๆ
อาจารย์ค่ะแล้วอย่างนี้คือในประเทศไทยอย่างเงี้ยค่ะ มีหลายประเทศนะคะตอนนี้ที่ชื่นชมว่าประเทศไทยเนี่ยได้ทำการควบคุมโรคได้ดี มีความสำเร็จในการควบคุมโรค COVID-19 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ อยากทราบว่าในความเห็นของอาจารย์อาจารย์คิดว่าตอนนี้ประเทศเราถือว่าประสบความสำเร็จแล้วหรือยัง
เวลานี้เนี่ยถึงยังไงก็แล้วแต่ประเทศไทยเรียกว่าประสบความสำเร็จ เป็นที่น่าพอใจ ในการควบคุมการระบาด หรือการแพร่แพร่ของเชื้อ COVID-19 อะไรเป็นองค์ประกอบที่สำคัญ ผมว่าเราพูดตรงนี้ดีกว่า ดีกว่าที่จะไปอวดเขาว่าเราเป็นที่หนึ่งในโลกโน่ ยังไม่ถึงขั้นนั้นหรอกครับ นี่ถามว่าอะไรที่มันเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ ผมว่าที่สำคัญเนี่ย โครงสร้างพื้นฐาน ทางด้านสาธารณสุขของเรานี่เข้มแข็งมาก
อย่างเช่น
โครงสร้างพื้นฐาน หมายถึงระบบบริการสุขภาพ ตั้งแต่ ตำบลขึ้นมาจนถึงระดับชาติสถานีอนามัยรพสตโรงพยาบาลอำเภอจังหวัด ถึงระดับชาติ ถึงโรงเรียนแม่แข็งแรงมากฮะ แข็งแรงมากเพราะว่าเราได้พัฒนา โครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้เนี่ย มาเป็นเวลา ห้าสิบหกสิบ ปี โดยความช่วยเหลือขององค์การอนามัยโลกโดยการช่วยเหลือของ Rockefeller Foundation China Medical Board อะไรต่างๆ เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจว่าเรามีโครงสร้างพื้นฐานทางด้านสาธารณสุขที่แข็งแรง มีประสิทธิภาพมาก วันบายวัน ในแง่ผู้เชี่ยวชาญ เรามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านสาธารณสุขจำนวนไม่น้อยนะ ในสมัยที่ผมอยู่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขส่งคนไปทำปริญญาทางด้านสาธารณสุข ปีหนึ่งเนี่ยนะฮะต้องเกือบร้อย โดยทุน ยู เอส เอ ไอ ดี ทุนองค์การอนามัยโลกอะไรต่างๆสารพัดอย่าง สมัยนั้นเรามีนักสาธารณสุขที่มีความรู้มีความสามารถอยู่เยอะแยะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านมาลาเรียทางด้าน วัณโรค ทางด้านโรคติดต่ออื่นๆอะไรต่างๆแข็งแรง
อืมครับ
นะ อีกอันหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่า เป็นจุดเด่นนะ ที่สำคัญ ของประเทศไทย
ครับ
และไม่มีในที่อื่น
คืออะไรคะ
อสม เรามีอสม หนึ่งล้านกว่าคน
ครับ
กระจายอยู่ ทั่วประเทศ
ครับ
และต้องยอมรับว่าอสมนั้น เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงที่สำคัญ ในการช่วย identify case ในการช่วยติดตามเคส
ครับ
ในการช่วย คัดกรองเคส
ครับ
นะ สำคัญมากนะผมคิดว่า อันนี้นี่เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจ ถ้าจะเอาลักษณะนี้ไปคุยบอกได้เลยว่า แห่งเดียวในโลกผมจะไม่บ่น
อ่าอันนี้คือคุยได้เลยใช่ไหมคะเออคุยได้
คุยได้ นะ
ครับ
อสมที่คุยได้เลยว่าเป็นแห่งเดียวในโลกนะ
ครับ
ไม่มีที่อื่น ที่อื่นก็มีการทำเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าทำไปไม่ได้มากแล้วก็ล้ม นะผมนะผมให้เครดิตอสมนะฮะ
ของเรานี่มีสักล้านคนนะครับ
ล้านนะมากกว่าหนึ่งล้านนะมากกว่าหนึ่งล้าน
ครับ
และที่สำคัญ ระบบการสาธารณสุขของเรานั้นเนี่ยหรือระบบบริการสุขภาพของเราเนี่ย พัฒนาขึ้นมาบนพื้นฐาน ของ สาธารณสุขมูลฐาน Primary Health Care ตาม Alma-Ata Declaration ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด อันนี้สำคัญมาก
ครับ
นะ เป็นการปูพื้นฐานที่สำคัญของระบบสาธารณสุขของเรา แล้วก็ ในช่วงระยะ เมื่อไม่นานมานี่ ประเทศไทยได้มีการ ส่งเสริมสนับสนุนเพิ่ม ประสิทธิภาพ ของสถานบริการระดับตำบลรพสต นะ ซึ่งเป็น primary care ที่สำคัญ เป็น primary care ที่สำคัญในการที่จะช่วย สถานบริการสุขภาพในขั้นที่สูงขึ้นไปเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะอันนี้ผมอยากจะ เติมไว้นะว่า เรามีระบบสาธารณสุข ที่มีประสิทธิภาพมาก แต่ว่าจะที่มากที่สุดในโลกหรือเปล่าผมไม่กล้าพูดแต่ผมกล้าพูดได้อย่างเดียวว่าอสม ระบบอสมของเรานั้นเนี่ยมีแห่งเดียวในโลก ที่มีประสิทธิภาพขนาดนี้
ที่ที่อื่นนี่เขาเขามีบ้าง
มี
แต่ของเราเป็นล่ำเป็นสันอย่างนี้เลยเหรอครับ
ของเรานี่ ความจริงเนี่ยนะอสมของเราเนี่ย มันเริ่มมาตั้งแต่ก่อนที่ องค์การอนามัยโลกและยูนิเซฟจะประกาศ สาธารณสุขมูลฐานในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด
ครับ
โอ้ยเราทำมาตั้งแต่สมัย ดับเบิลยู เอช โอ เพิ่งเริ่มก่อตั้ง ใช้อสม ไปในการทำ ควบคุมโรค ติดต่อหลายอย่างแม้กระทั่ง smallpox ที่สำคัญนะ eradication of smallpox ในเรื่องของ ยอส eradication ของยอสซึ่งประเทศเราไม่มีแล้วตอนนี้
ครับ
แต่มีอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากสำคัญไม่ น้อยไปกว่าอสม คือเรามีนักระบาดที่เชี่ยวชาญ
อืม
ใน Field Epidemiology
อืม
กระทรวงสาธารณสุขได้ทำการ training Field Epidemiology มาเป็นเวลา สามสิบ กว่าปี
อืม
เรามีนัก ระบาดที่เป็น Field Epidemiology อยู่แยะเลย และท่านเหล่านั้นเนี่ยนะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญในการควบคุม และผมคือคิดว่าถ้าไม่มีเขานะ เราอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นอสมของเรานั้นเป็นจุดเด่น ที่สำคัญนะฮะ